สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้ก็ยังเป็นคลิปนะคะสำหรับ สิบสอง ปีนักษัตริย์นะคะ ที่เป็นการเปลี่ยนดวงชะตาในช่วงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนตรุษจีนประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะสำหรับทุกๆปี ใครที่เป็นปีชงนะคะ ก็ควรจะแก้ชง <laughs> ในช่วงที่เป็นการเปลี่ยนปีนักษัตริย์นะคะ คือช่วงตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะ ใครเปลี่ยนก่อนต้นเดือนเนี่ย อาจจะแบบได้ไปเปลี่ยนไปขอกับเทพไทยสวยเอี้ยที่ท่านจะหมดวาระในวันที่ สี่ กุมภานะคะ เพราะนั้นตรงนี้แนะนำนะคะ ให้ไปฝากดวงชะตากับเทพไทยสวยเอี้ยของปีวัวทองปีนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะคะ ผ่านมาแล้วก็ประมาณ สี่ วันนะคะ อ่ะ แต่สำหรับวันนี้เป็นปีเถาะนะคะ ปีเถาะไม่ได้ชงกับเขาใช่ไหม ไม่ได้ชงนะคะ อ่ะ ไม่ได้ชงหลัก ไม่ได้ชงร่วมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคราวที่แล้วที่อาจารย์จับมานะในไพ่ที่เป็น เอ่อ คลิปแรกนะคะ คลิปแรกที่เป็นช่วงตรุษจีนตรงนี้นะคะ ก็ได้มาพลังงานมาสามใบว่าชาวปีเถาะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ของฤาษี มีไพ่ของราชินีดาบ แล้วก็มีไพ่ของ สี่ถ้วยนะคะ ซึ่งอาจารย์ทายไว้ว่าคุณเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคของชีวิตนะคะ ตั้งใจที่จะทำในเรื่องของอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีการค้นคว้าหาความรู้ค่อนข้างเยอะ แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้โอกาสดีๆเนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนโอกาสอะไรที่เข้ามาหรือคุณไปเสนองานกับใครเนี่ยบางทีอาจจะเหมือนกับ มันยังต้องรอเวลามันยังแบบไม่ลงตัวนะ แต่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ มีการเปิดให้ดูด้วย <laughs> เอาใหม่นะ ขอดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ เป็นราชาเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ อุ้ย มันไม่น่าเชื่อนะว่าอาจารย์จะเปิดราชาเหรียญกับราชินีเหรียญได้สองใบแรก มีห้าดาบนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ อัศวินดาบ ว้าว <laughs> ดีงามนะคะ มีเอ่อเจ็ดไม้เท้าค่ะ มีเดทนะคะ มีอัศวินเหรียญแถวเดียวกันเลยดูสิ <laughs> อ่ะ เรื่องคู่ครองนะได้เป็นเหรียญมาเลยนะคะ สองไม้เท้า เจ็ดดาบนะคะ เป็น Chariot ค่ะ หกถ้วยนะคะ บทสรุปอีกหนึ่งใบนะคะ เป็น Devil ขึ้นมานะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะคะ ตัวคุณในตอนนี้ตั้งใจมุ่งมั่นที่อยากจะหาเงินมากๆเลยนะคะ ปีกระต่าย คนที่เกิด เอ่อ ปีกระต่ายของเราปีนี้ขยันหาเงินมากๆ <laughs> นะคะ มุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจของคุณนะคะ หรือว่าอยากเริ่มต้นงานใหม่ บางคนไปสมัครงานที่ใหม่แล้วจะได้งานหรือเปล่านะคะ ในช่วงปีนี้มีการเปลี่ยนงาน หรือมีการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ หรือบางคนอาจจะไปเริ่มเรียนคอร์สอะไรใหม่ๆที่เป็นการต่อยอดอาชีพที่ดีในอนาคตของคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการต่อยอดเสริมจากอาชีพหลักเนี่ยที่คุณได้ทำมาไว้ก่อนแล้วนะ อืม ในเรื่องการเงินของคุณนะ คุณเป็นในลักษณะของราชินีเหรียญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้การเงินของคุณเนี่ย คุณทำมา คุณให้ คุณให้แม่ คุณให้ผู้ใหญ่ผู้หญิง คุณให้ภรรยานะคะ ในการเป็นคนเก็บเงินหรือว่าคุณ เก็บเงินด้วยตนเองก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะฝากในแง่ของ ซื้อกรมธรรม์ฝากธนาคารหรือ ในพันธบัตรแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของการไม่ได้ ไม่ได้ถือเงินด้วยตนเองเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ แต่ถามว่าเงินดีไหมนะคะ อาจารย์รู้สึกว่า คุณพยายามมุ่งมั่นหาเงินนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะพลาดโอกาสอะไรไปบ้างนะคะ สี่ถ้วยเนี่ย โอกาสที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้เอื้ออำนวยมากนัก แต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณได้ เพราะว่าคุณขยันมากนะคะ คุณอาจจะ มีหลายอาชีพนะคะ หรือจับงานหลายอย่าง มีงานทั้งอาชีพหลัก ทั้งอาชีพเสริมตรงนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีที่คุณค่อนข้างขยันฝ่าฟันนะ ดูสิ เป็นราชินีดาบและยังมีชาริออตอีกนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะนั้นเงินเนี่ยมันจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ จากการทำงานที่มากแล้วมันสะสมเป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ โชคลาภมีไหม โชคลาภไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ โชคลาภอาจจะต้องแบบว่า <laughs> ให้คนอื่นหยิบให้อะให้เด็กให้เด็กหยิบลอตเตอรี่ให้อะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ โชคลาภอาศัยคนอื่นแบบพามาให้นะ มีเดวิลขึ้นมานะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่าอย่าเล่นหวยอย่าอะไรเยอะนะคะ ยิ่งยิ่งซื้อเยอะอาจจะยิ่งไม่ได้ แต่ถ้าซื้อน้อยๆนะคะ มันมีโอกาสถูกอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในเรื่องการงานต่อนะคะ งานใหม่ของคุณเป็นยังไง งานใหม่เป็นหนึ่งไม้เท้า แล้วก็เป็นอัศวินดาบนะคะ ตัวคุณตรงนี้เป็นราชินีดาบด้วย งานใหม่เนี่ยถ้าคุณรอนะ คุณจะรอจนกว่าคุณจะได้งานใหม่ที่ถูกใจของคุณ แล้วเมื่อนั้นแหละคุณจะเริ่มลุย คุณจะเริ่มแบบว่า โชว์ศักยภาพของคุณนะคะ ให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นในความสามารถของคุณให้ได้นะ เป็นทั้งชาริออต เป็นทั้งอัศวินดาบนะคะ ขนาบข้างในเรื่องของหน้าที่การงานเลยนะคะ งานอาจจะต้องอาศัยความพยายามนิดนึงนะคะ งานที่คุณได้รับเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากกว่าที่เขาได้มอบหมายให้คนอื่น แต่ว่าคุณทำแล้ว เอ่อ หัวหน้าหรือคนอื่นๆจะเห็นผลงาน หรือว่าธุรกิจส่วนตัวที่คุณทำเนี่ยอาจจะยาก อาจจะโตช้า แต่พอโตแล้วเนี่ยมันมั่นคงนะคะ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเลยทำต่อไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีนะ อาจจะต้องจำเป็นต้องจบแล้วเริ่มใหม่นะคะ สมมติว่าคุณทำธุรกิจอะไรใหม่ๆแล้วมันมี เอ่อ ผลิตภัณฑ์บางตัวหรืออะไรบางด้านนะคะ ที่มันอาจจะไม่ work นะ อาจจะต้องเอามันมากลับมาพัฒนาใหม่นะคะ แล้วเอาไปขายใหม่ มี packaging ใหม่ ปรับสูตรใหม่นะ ตรงนี้เพราะมี Death การจบเพื่อเริ่มใหม่เข้ามา เริ่มใหม่แล้วดีไหม เริ่มใหม่แล้วดีนะคะ ดูสิ เป็นอัศวินเหรียญจะสร้างเงินให้คุณได้นะ เพราะนั้นเป็นปีที่คุณจะต้องใช้เนี่ย Hermit ก็คือความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ มาแก้ไขปัญหา แล้วก็ใช้วิสัยทัศน์นะคะ สองไม้เท้าในการมองถึงอนาคตของคุณ แล้วก็ทำตามเป้าหมายชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จดั่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเรื่องการงานการเงินในปีนี้คนปีเถาะเนี่ยสู้นะ สู้แล้วรวยมากๆนะคะ เพราะนั้นต้องสู้นะ ไม่ใช่ดูดวงกับอาจารย์ อุ้ยอาจารย์บอกดวงดี โอ้ยคุณมันมีเงื่อนไขที่คุณต้องสู้ชีวิตต้องฟันฝ่าอุปสรรคใช่ไหมคะ ต้องหาอะไรใหม่ๆที่คุณจะทำแล้วแบบไปกับมันได้นะ เพราะนั้นมีเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ดูดวงแล้วนอนฝันว่าฉันจะดี ฉันจะรวย ไม่ใช่แล้วนะคะ อันนี้คืออยู่ที่คุณลงมือทำล้วนๆเลยนะคะ หรือบางทีไปแอบส่องแอบดู เอ๊ะ คนอื่นก็ทำอะไรกัน ทำไมเขารวยอะไรแบบเนี้ย แล้วเกิดไอเดียปิ๊งช่องทางแล้วเอามาทำเป็นของตัวเอง แล้วสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง แล้วปรากฏว่ามันดีกว่าคนอื่นก็ได้นะคะ นะ โอเคนะ เรื่องงานเรื่องเงินอาจารย์รู้สึกคุณโอเคมากๆนะคะ เรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง อาจารย์รู้สึกว่าเรื่องการเรียนของคุณเนี่ย คุณจะได้มีโอกาสพิสูจน์ฝีมือนะคะ แสดงโอกาสอะไรใหม่ๆ เอ่อ อะไรที่มันไม่ดีที่มันต้องรื้อนะ บางทีคุณอาจจะต้องตัดใจอะ จบแล้วคุณเริ่มใหม่แล้วมันดีกว่าที่จะดึงดันทำในเรื่องเดิมที่มันมีปัญหาแล้วมันมีปัญหาอีกนะ ตรงนี้ก็แนะนำเอาไว้นะคะ อืม การเรียนอาจารย์ว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ เป็นทั้ง Chariot เป็นทั้งอัศวินดาบ แต่ว่าคุณลุยคุณสู้แล้วคุณจะทำโปรเจกต์ คุณจะทำงานวิจัย คุณจะเรียนให้ได้เกรดดีๆ ตามที่คุณตั้งใจไว้ได้นะ ตรงนี้นะคะ อืม หรือว่าน้องๆที่เสียสาวบางคนอาจจะทำงานหาเงินไปด้วยหารายได้ออนไลน์ หรือสร้างรายได้ขายของหรืออะไรบางอย่าง เอ่อ อันเนี้ยมันเป็นไพ่ของคนที่สามารถที่จะเรียนไปด้วย สร้างรายได้ไปด้วย มีอาชีพอะไรเสริมอะไรไปได้ก็ได้นะคะ แล้วทำแล้วดีด้วยนะคะ ทำแล้วมันเห็นโอกาสที่คุณจะมีความมั่นคงในอนาคต หรือบางคนเป็นเหมือนยังไง เป็นเน็ตไอดอลหรืออะไรแบบนี้นะคะ ปรากฏว่าเรียนจบปุ๊บ มีเงินซื้อบ้านให้พ่อแม่ซื้อรถซื้ออะไรนะคะ เพราะว่าทั้งเรียนไปทั้งเป็นเน็ตไอดอลขายของขายนู่นขายนี่อะไรไปแล้วมัน work อะนะคะ อืม ในเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ สุขภาพก็ระวังโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะคะ ปวดหัว โรคเครียด โรคอะไรบ้างนะคะ ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ ในช่วงปีนี้นะ ตรงนี้ไพ่จะมีผลตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ถึง สี่ กุมภาพันธ์ หกห้า นะคะ เป็นการเปลี่ยนปีนักษัตริย์ตามแบบจีนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูความรักดีกว่า ความรักคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรัก เอ่อ มีหกถ้วยเข้ามานะคะ มีหกถ้วยเข้ามา อยู่ในตำแหน่งของราพะ เพราะนั้นใครที่โสดนะ ใครที่โสดอาจารย์คิดว่าน่าจะมีลุ้นนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจจะเป็นคนรักเก่าที่หวนกลับมาหาหรือเปล่า หรือเป็นคนที่มีอายุแตกต่างกัน คนต่างชาตินะ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ ตรงนี้ อ่ะ ขอดูซิแล้วความรักของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานก่อน มีเก้าถ้วยเข้ามานะคะ มีราชาถ้วยค่ะ เจอจริงๆด้วย <laughs> มี The Moon มีเจ็ดถ้วยนะคะ คนปีเถาะจะได้เจอคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เพียงแต่ว่าคนนี้ต้องระวังว่าไม่แน่ใจว่าเขาจบกับความรักครั้งเก่าของเขาดีหรือยังนะคะ ระวังเขาอาจจะยังแบบไม่ได้เลิกลาเด็ดขาดกับคนรักเก่าของเขานะคะ ทำให้คบไปแล้วอาจจะเสียใจได้นะ ดูดีๆนะคะ เอ่อ เป็นคนที่คุณน่ะเหมือนฝันไว้คุณชอบคนลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ เช่นคุณชอบคนที่โรแมนติก หรือคุณชอบคนที่เข้มแข็ง คุณชอบคนที่ เอ่อ เป็นผู้นำคุณได้ แต่ในขณะเดียวกันก็อ่อนโยน เข้าใจความรู้สึกของคุณนะ อัศวินถ้วยคนนี้นะคะ อัศวินถ้วยผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ อาจารย์รู้สึกนะคะ เจ็ดถ้วยเข้ามาแล้วคุณแบบรู้สึกเคลิบเคลิ้ม รู้สึกมีความฝันนะว่าเขาจะได้เป็นตัวจริงของคุณนะ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อนิดนึงนะคะ แล้วเขาจะได้เป็นตัวจริงของคุณหรือเปล่า เพราะว่าในของคุณเนี่ยมันมีไพ่เดวิลขึ้นมาด้วยนะคะ ในตัวตัวปัญหาตัวอะไรตรงนี้นะคะ เพราะนั้นต้องดูก่อนนะว่ามันจะเป็นการแบบ <laughs> หลงไหลได้ปลื้ม หรือว่าอาจจะแบบถูกเขาหลอกเอาได้หรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวนี้อาจารย์ดูก่อนนะ สิบดาบ อืม ต้องระวังนะ เพราะว่าเหมือนพอสิบดาบมันขึ้นเนี่ย อาจจะมีอุปสรรคอะไรที่ทำให้คุณต้องจบต้องเสียใจกับมันเห็นไหมคะ มีสิบดาบ มีห้าถ้วย แล้วก็เดวิลตรงนี้เข้ามานะ เพราะนั้นตรงเนี้ยคนที่เข้ามาแล้วคุณถูกใจ คุณรู้สึกดีกับเขามากๆ เขาดูดี เขาดูแบบ อื้อหือ เลิศเลอ perfect ทุกอย่างนะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนมาหลอกเราทำให้เราเสียใจนะคะ เพราะมี Devil ขึ้นมา อ่ะ อาจารย์ดูให้อีกเนาะ ปีนึงมันยาวนาน <laughs> ถ้าเกิดคนนี้ไม่ใช่นะคะ จะมีคนอื่นที่เข้ามาอีกไหมนะคะ คนนี้ไม่ใช่ จะมีคนอื่นที่เข้ามาอีกไหม แปดดาบนะคะ ยังต้องเว้นช่วงเว้นระยะเวลานิดนึงนะคะ เว้นช่วงไปสามเหรียญ ตั้งใจทำงานอ่านะคะ คุณน่ะต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเองก่อนนะ ในช่วงที่คุณอาจจะผิดหวังกับความรักเนี่ยนะคะ คุณต้องสร้างคุณค่าให้กลับมาดูแลตนเอง กลับมารักตนเอง กลับมาสร้างเป้าหมายในชีวิตให้กับตนเองนะคะ ตั้งใจทำงานสร้างความสำเร็จให้กับตนเองแล้ว คุณจะเจอกับคนดีๆค่ะ สองถ้วยเห็นไหม น่าจะเจอความรักดีๆที่จะมีเข้ามานะคะ อ่ะ คนโสดจะเจอแล้ว เขาเป็นคนยังไง อาจารย์ขอดูหน่อย สองถ้วย คนที่มีความรัก มีความเข้าใจ มีความหวังดีกับคุณนะคะ เขาเป็นคนอย่างไรคะ สองดาบ หนึ่งถ้วย เป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ อาจจะมีอายุอ่อนกว่าคุณนะคะ หรือถ้าเขาอายุมากกว่า เขาก็บางทีอาจจะชอบทำตัวเป็นเด็กๆ หรือว่ามีนิสัยเด็กๆ หรือแต่งตัวเป็นวัยรุ่นค่อนข้างมากนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูไม่ค่อยเชื่อมั่นในตนเองเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเป็นผู้นำ หรือเป็นคนที่เหมือนกับชอบทำอะไรอยู่เบื้องหลังมากกว่านะคะ แล้วตอนแรกเขาอาจจะสับสน เอ๊ะ เขาเข้ามาเขารักเขาชอบคุณหรือเปล่า แต่ในท้ายที่สุดนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเขาจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะ เขาจะเหมือนกับตั้งใจมุ่งมั่นที่จะได้แบบ เอ่อ สานสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าเขาในที่สุดก็ตกหลุมรักคุณเขาแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ว้าวเลยนะคะ เด็กถือไม้เท้าคนนี้เองนะคะ คนที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคนโสด ชาวปีเถาะนะคะ ชาวปีกระต่ายนะ โอเคนะ คนโสดไม่เหงาแล้ว น่าจะเจอตัวจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูความรักให้กับคนมีคู่หน่อยนะคะ ปีวัวทอง <laughs> ความรักคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง Judgment นะคะ ขอดูนิดนึง Judgment ตรงนี้คืออะไร ขอใบเดียว ขอใบเดียว Strength นะคะ ชอบติดมาสองใบอยู่เรื่อยเลยนะคะ ชุดนี้ไม่รู้เป็นยังไง อ่ะ ขอหนึ่งใบนะ อ่ะ โอเค เจ็ดเหรียญนะคะ และขออีกหนึ่งใบค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ ความรักของคนที่มีคู่นะคะ ในปีกระต่ายทองนะ เอ้ย ในปีวัวทองนะคะ คนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายนะคะ ความรักยังดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันค่อนข้างดีนะคะ มีความเป็นเด็กถือถ้วยนะ ทำตัวมุ้งมิ้ง <laughs> นะคะ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันนะคะ อ่ะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเมื่อเวลาที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยท้อหรือเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์รู้สึกว่าความรักยังดีอยู่ได้พลังของหกถ้วยเข้าไปนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาหึงหวงอะไรเข้ามาตรงนี้นะคะ มีเดวิลมีเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ อาจจะต้องระวังไว้บ้างนะ แต่สุดท้ายอาจารย์รู้สึกว่าคุณก็จะเข้าใจกันนะ เพราะว่ามันมีความผูกพันมีความอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ อ่ะ ขอดูซิ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง มีหนึ่งดาบเข้ามานะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอดูต่อนะคะ หนึ่งดาบแล้วยังไงต่อ ราชินีดาบเข้ามาอีกค่ะ หกเหรียญ อืม อาจารย์รู้สึกว่าคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เหมือนกับ มันมีความชัดเจนขึ้นมามากขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะ เหมือนความรักมันมีการให้ความรู้สึกดีๆ ให้ความใส่ใจ ให้ความห่วงใยนะคะ รวมถึงมีการตัดสินใจที่แน่วแน่มั่นคง ให้ความชัดเจนต่อกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคเลย อ่ะ ดูซิแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงต่อนะ มันมีความชัดเจนแล้วนะ สี่ดาบนะคะ Lovers และเด็กถือดาบนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ น่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยังต้องรอเวลาให้แก้ไขนะคะ เพราะนั้นตรงนี้จะมีคนที่พยายามต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหานะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาเป็นฝ่ายที่รู้ดีว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ในส่วนของตนเองนะคะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะรอคอยเวลานะ แต่ระหว่างที่รอคอยกันและกันในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ความรักของคุณเห็นไหมคะ Lovers ขึ้นมาเลย ยังรักกันดีอยู่ ยังจับมือกันแน่นอยู่นะคะ ดีใจด้วยจริงๆนะคะ อ่าโอเคนะ ความรักโอเคเลยนะคะ สำหรับทั้งสามสถานะนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ สำหรับ เอ่อ ชาวปีเถาะนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ความรักดีงามนะ การเรียนก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ